แล้วไงไม่แคร์ ไอซ์อภิษฎาเคลื่อนไหวไม่สนดราม่าอวดชีวิตสุดแฮปปี้ ทำเอาตกอกตกใจไปตามๆกันค่ะ เมื่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างไอซ์อภิษฎา ถูกสาวปริศนาสร้างไอจีมาป่วนคอมเมนต์ โดยบอกว่าเธอใช้สามีคนเดียวกันกับไอซ์ ทั้งที่สาวไอซ์ก็เพิ่งออกมาประกาศข่าวดี ว่าตั้งท้องลูกคนแรกกับสามีชาวฝรั่งเศสมาได้ไม่นาน แต่เรื่องสามีของไอซ์ก็ไม่เคยมีใครเห็นหน้ามาก่อน ว่าเป็นใคร แล้วใช่คนที่ถูกอ้างในไอจีปริศนาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไอซ์ได้บินไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกากับสามี โดยยังไม่มีการตอบโต้อะไรทั้งนั้น ล่าสุด ไอ จี ของไอซ์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง และปักหมุดเช็คอินอยู่ที่ลอสแอนเจลิส เป็นภาพขณะที่เธอเดินช้อปปิ้งด้วยสีหน้าแววตาสดใส และกำลังเลือกซื้อของเพื่อเตรียมซื้อกลับไปทำอาหารมื้อค่ำ โดยเธอได้เขียนข้อความพร้อมกับใส่อีโมจิ รูปผู้ชายคือพ่อครัว และรูปผู้หญิงคือแม่ครัวประกอบไว้ท้ายข้อความอีกด้วย เรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวสยบดราม่าได้ดีเลยทีเดียวค่ะ หลังจากไอซ์โพสต์ไปก็มีคนไปคอมเมนต์กันมากมาย หลายคนก็บอกว่าสบายใจที่เห็นไอซ์ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ส่งผลกระทบต่อลูกในท้อง และก็ยังมีชีวิตที่แฮปปี้ดูดีมีความสุขอีกด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย